นักเล่าเรื่องชุมชนยลวิถีตลาดน้อยรุ่นที่หนึ่ง นะครับเพื่อคงอัตลักษณ์ของชุมชนตลาดน้อยให้สืบไปรุ่นต่อรุ่นนะครับหลังจากที่เรานำเสนอโครงการต่อคณะกรรมการนะครับ ในวันที่สิบเราก็ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ นะครับว่า เราจะสามารถที่ดำเนิน โครงการไปได้นะครับ วันที่ยี่สิบสองเราก็ประชุมกันอีกครั้งทางออนไลน์นะครับเพื่อที่จะ ดูว่า หลักสูตรเราพร้อมไหม ก็มีบางสิ่งบางอย่างก็เลยต้องลงพื้นที่ครั้งหนึ่งในวันที่ยี่สิบห้า นะครับ ในการเ เดือนน่าจะผิดนะครับต้องสิงหา ยี่สิบห้าสิงสิงหาแล้วก็ลงพื้นที่ในการ ซักซ้อมในการอบรมกันครับหลังจากนั้นก็ ลงไปวันที่สามสิบอีกครั้งหนึ่งในการจัดพื้นที่นะครับเตรียมพื้นที่ ต่อไปนี้จะเป็นแค่ภาพให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับอันนี้คือการจัดเตรียมการอบรม เป็นกรมเจ้าท่านะครับ อันนี้บรรยากาศการลงทะเบียนนะครับ คือเรากรมเจ้าท่าก็ให้เราสองที่คือมีห้องประชุมด้วยมี Open Air ด้วยก็คือลานโล่งนะครับอันนี้การเปิดการอบรมแล้วก็บรรยายโดยกรมเจ้าท่า นะครับอันนี้เป็นการละลายพฤติกรรมนะครับ อันนี้การพูดการเตรียมไม่เตรียมตัวล่วงหน้าการพูดจากหัวใจแบบจริงจังใจ อันนี้บรรยากาศเวิร์กช็อปการตอบคำถามนะครับอันนี้ก็พี่ตุ้มกับน้องจรัญน้องหลวงมีทั้งหมดหกฐานแล้วก็ใช้หกกลุ่มนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องการเล่าเรื่อง storytelling หรือว่า community storyteller นะครับเรามี guest อาจารย์เคนนะครับไกด์รุ่นแรกของ Young Happy ไปช่วยด้วยนะครับ อันนี้เป็นเวิร์กช็อปการฐานการเรียนรู้ก่อนที่เราจะให้เข้า on tour ก็มีฐานการเรียนรู้ทั้งหมดหกฐานก็คือกรมเจ้าท่านะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์โบสถ์กะละวา ศาลเจ้าโรงเกือกนะครับ แล้วก็บ้านโซเองไทย ศาลเจ้า โจซึกงนะครับ อันนี้บรรยากาศการพักเบรกรับประทานอาหาร อันนี้เป็นเวิร์กช็อปในการทัวร์ นะครับฐานแรกก็คือกรมเจ้าท่านะครับโดยพี่ตุ้มเล็ก ฐานที่สองโดยพี่โมนานะครับธนาคารไทยพาณิชย์ฐานที่สามโบสถ์กะละวาโดย คุณต้นนะครับ ฐานที่สี่ศาลเจ้าโรงเกือกนี่ก็เป็นของพี่ตุ้มใหญ่นะครับ ฐานที่ห้าบ้านสวยไข่นี่เป็นของน้องหลวงจรัญ ฐานที่หกศาลเจ้าโจซิกงแล้วก็สุดท้ายที่พิพิธตลาดน้อยและท่าน้ำพานุรังสีหลังจากนั้นเราก็กลับมาถอดบทเรียนในแต่ละกลุ่มว่า ได้อะไรบ้าง ก็บรรยากาศมอบวุฒิบัตรนะครับเรามีผู้พิการเข้ามาอบรมด้วย นะครับ แล้วก็ปิดการอบรม อันนี้เป็นการ สรุปว่าวันนี้เราจะคุยกันอะไรในวันที่สิบสองที่ผ่านมาโดยการประชุมออนไลน์ นะครับ ต่อไปจะพูดถึงตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดของเราก็คือ คนเข้าอบรมไม่น้อยกว่ายี่สิบนะครับคะแนนไม่ต่ำกว่าสี่ แล้วก็ สี่จุดห้า สี่จุดห้า จากคะแนนห้านะครับ ทีนี้เมื่อลงทะเบียนนะครับเป้าหมายเรายี่สิบเราได้มาสามสิบนะครับชายสิบหญิงยี่สิบอายุต่ำสุดคือสามสิบเก้าสูงสุดคือเก้าสิบเอ็ดนะครับมีผู้พิการด้วยนะครับ ตอนผมถามว่าคุณแม่ครับคุณแม่อายุเท่าไหร่ แกลุกขึ้นมาเลยฉันอายุสิบเก้านะ มากันทั้งห้องเลยฮะอันนี้ก็ ระดับการศึกษาตั้งแต่ประถมจนถึงปริญญาโทนะครับอาชีพก็มีเกษียณราชการอาชีพอิสระแม่บ้านนะครับอันนี้ ส่วนความรู้ก่อนอบรมและหลังอบรมเนี่ย เหตุผลที่คะแนนต่ำอย่างนี้เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเราจะเอาคนในชุมชนหรือนักเรียน ที่โรงเรียนกุหลาบแล้วก็วัดมะพรึกอะไรเนี่ยครับรอบๆนั้นแต่พอถึงจริงๆแล้วนักเรียนก็ติดสอนติดเรียนติดเรียน ก็มีคนบล็อก มาสมัคร แล้วก็จากหน่วยงานอื่นที่เข้ามาร่วมคะแนนก็เลยดูต่ำนะครับคะแนนแรกคือถ้ามีความรู้ความเป็นมาของชุมชนเนี่ย ก่อนอบรมได้ สองจุดสี่ แต่อบรมแล้วได้ สามจุดสี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ